จ้ากัน บาย
จ้า น้องไวลินมา
จ้าอีกทีจ้า
ดูนาค่ะ
จ้าอีกทีลูกจ้า
จ้ากัน
จ้า
สวัสดีค่ะกันลูก น้องไวลินมาอยู่ที่นานะคะ ตอนนี้น้องไวลินก็จะมาดู มีปูหรือเปล่าเนาะ อันนี้ก็เป็นสระ สองพ่อลูก คู่นี้ชอบเล่นน้ำ
นี่หน่อยอันนี้ห้องเช้า เฮ้ยหนึ่งสอง
กันเอาหัวชนกัน เอาหัวชนกัน
ทำไมลูก
เอาหัวชนกัน ติ๊ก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  เอาหัวชนกัน เหม็นเหม็นหัว โอ้ยห้าว ห้าวจัง ห้าวจังอ่ะ ไปเอาละให้พ่อดีกว่า ปวดแขนนะ พ่อตั้งท้องแล้วเนี่ย
อืม
จริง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 เอาเต้นกันเลยลูกเต้นเต้นกัน
เออ ได้ตามไปแล้วมันหนึ่ง
เอาจริงนะ เอาเลย เอามือออกลูก
เอออ่าฮะ
ก็จะอ้วกแล้วก็จะล้วงทำไมอ่ะ
<laughs> ไปเรียน
ชอบทำเป็นเองอ้วกนะคนอะไรเนี่ยจริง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 
อ่า พาไปเรียนมาเที่ยวทุ่งนา ของลุง นักเรียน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 
นะพ่อเรียกพ่อจ๋าเรียก
เรียน
จ๋าเรียก
ไปเรียน
จ๋าเรียก
ไปเรียนแอร์จ้าก่อนบ๊ายบาย
อะ
เรียนบาย
บายบายอ่ะบายพ่อ
บาย ลูกเรียน
บาย บายกัน
ไปเรียนบายบาย
บายกันบายกล้อง บายกล้องกัน
บายบาย
จะถ่ายภาพนิ่งไว้อยากได้ก็
บาย
เออ
บาย บาย
บาย พอแล้วค่ะล้าง
แค่ว่าก็ได้ แต่มันก็ไม่แจ่มสู้กับถ่ายวิดีโอนะไม่ถ่ายกล้อง
เดี๋ยวเรา
นะอันนี้ห้องเช้าขึ้นคอ
ฟัดกันเต็มที่แล้ว
อันนี้ห้องเช้า มันเที่ยวจังเลย จะรู้ว่ากี่
เอามือออกเอามือออก
เ
อ่ะไป
ไม่ลงแหละ ไม่ดับลง
ไป
โอ้โหปวดแขนมากเลย